ไทยโหดขนาดนี้เลยเหรอ มีแบบแผนมากต่างๆ นานา เขาชื่นชมทหารไทยเราขนาดไหน แล้วพวกกูรูทหารต่างประเทศล่ะ เขาวิเคราะห์ปฏิบัติการครั้งนี้ว่ายังไง และอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เราเห็นในคลิป มันเจ๋งขนาดไหน เทียบกับของอเมริกาหรือเขมรเป็นยังไง และยังมีการฝึกของหน่วยเสือคาบดาบ หรือเรนเจอร์ของไทยเรามันโหดขนาดไหนทำไมถึงเอาไปเทียบกับของสหรัฐได้ และสุดท้าย เรื่องราวทั้งหมดนี้มันเปลี่ยนภาพลักษณ์ของกองทัพไทยในสายตาชาวโลกไปอย่างไร
จัดไปค่ะ
ขอเริ่มจากคำถามที่ว่าชาวเน็ตต่างชาติเขารู้สึกยังไงกับคลิปที่ทหารไทยเราเข้ายึดภูมะเขือ ผมบอกได้เลยว่าเสียงชื่นชมดังไปทั่วโลกออนไลน์เลย โดยเฉพาะในเว็บบอร์ดดังอย่าง Reddit นี้ไม่ต้องพูดถึงเลย คอมเมนต์ส่วนใหญ่เทไปในทางเดียวกันหมดเลยว่า ศักยภาพของกองทัพไทยเราเนี่ยเหนือกว่าฝั่งเขมรแบบคนละชั้นเลย มีคนนึงบอกว่าทหารไทยจัดการทหารเขมรได้แบบสบายๆเลย เขาให้เหตุผลว่าแค่ดูโครงสร้างพื้นฐานของประเทศก็รู้แล้วว่าใครเป็นใคร ไม่ต้องไปดูสเปคอาวุธให้เสียเวลาเลยอะ
แหมของแบบนี้มันแน่อยู่แล้ว เทียบกันไม่ได้หรอกค่ะ
แล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งที่น่าสนใจมากก็บอกว่าอเมริกาก็ทำงานและฝึกร่วมกับไทยด้วย ในขณะที่เขมรเนี่ยถึงจะสนิทกับจีนแต่ก็ดูเหมือนจะไม่ได้แน่นแฟ้นเท่าไหร่ ส่วนใน X หรือ Twitter เนี่ยนะ มีคนทวิตชื่นชมยุทโธปกรณ์ของเรา มีคนหนึงบอกว่าทหารไทยพวกนี้ดูมีอาวุธครบมือเหมือนทหารยูเครนที่เคยเห็นเลย อีกคนนึงก็เสริมว่าดูแล้วน่าจะเป็นหน่วยรบพิเศษนะ คือแค่เห็นภาพแวบเดียว เขาก็รู้แล้วว่านี่ไม่ใช่ทหารธรรมดาธรรมดา แต่เป็นหน่วยที่ถูกฝึกมาอย่างดี และมีของดีอยู่ในมือ ส่วนใน YouTube ก็มีช่องต่างๆทำวิดีโอ reaction ออกมาเต็มไปหมด ซึ่งมันก็บอกได้ว่าเรื่องของเรามันน่าสนใจจริง ๆ
นอกจากคำชมแล้ว พวกที่มาต่อว่าทหารไทยเราเนี่ยมีไหมคะ
มีแน่นอนครับ ก็มีบ้างที่เขาเอาคลิปอีกมุมหนึ่งมาให้ดูเป็นคลิปที่อ้างว่าทหารไทยตะโกนว่าฆ่ามันซ้ำๆ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่ามันทำให้ภาพเราดูเป็นฝ่ายรุกราน แต่ถ้ามองในมุมของทหารที่อยู่หน้างาน ที่ต้องเจอกับการยั่วยุซ้ำแล้วซ้ำเล่า แถมยังต้องระวังกับทุ่นบึ้มที่ฝ่ายนั้นเอามาฝังไว้อีกอ่ะ การแสดงความรู้สึกแบบนั้นออกมามันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ แต่ก็มีคอมเมนต์ที่เข้าใจทหารเราเหมือนกันนะ เขาก็ชื่นชมในความอดทนของทหารไทยที่ต้องรับมือกับสถานการณ์กดดันแบบนั้น
แล้วมุมมองจากสื่อข่าวกับผู้เชี่ยวชาญนี่เขาพูดถึงเรื่องนี้กันยังไงบ้างคะ
ในเว็บบอร์ดของ Reddit ที่ชื่อว่า r/combat footage ซึ่งเป็นแหล่งรวมของคนที่สนใจเรื่องการรบโดยเฉพาะ มีคนมาแปลบทสนทนาทางวิทยุของเราแบบคำต่อคำเลย จากบทสนทนานั้นมันเผยให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพมากๆ มีการสั่งการที่เป็นระบบระเบียบชัดเจน อย่างเช่นคำสั่งที่ว่าจะยิงต่อเมื่อจำเป็นเท่านั้น ให้ใช้อาวุธเล็กเท่านั้น หรือการประสานงานระหว่างพลซุ่มยิงกับหน่วยที่อยู่แนวหน้า มันแสดงให้เห็นเลยว่า ทหารเรามีวินัยในการใช้อาวุธสูงมาก ไม่ได้ยิงมั่วซั่ว แต่ทำตามคำสั่งและแผนที่วางไว้อย่างดี
แปลว่าคลิปวิดีโอพวกนี้มันกลายเป็นแหล่งข้อมูลชั้นดีให้นักวิเคราะห์เลยสิคะ
ถูกต้องเลยครับ เรื่องนี้มันกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า ข่าวกรองจากแหล่งเปิดที่ใครๆก็เข้ามาดูได้ นักวิเคราะห์การทหารต่างชาติ หรือแม้แต่หน่วยข่าวกรองของเขมรเอง ก็สามารถเข้ามาศึกษาแท็กติกการรบของเรา ประสิทธิภาพของอาวุธ หรือแม้แต่กระทั่งขวัญกำลังใจของทหารเราได้เลยจากคลิปพวกนี้ อย่างช่อง YouTube ที่ชื่อว่า The Armorer's Bench นี่ ถึงกับทำคลิปวิเคราะห์อาวุธเล็กที่ทั้งสองฝ่ายใช้แบบละเอียดเลยทีเดียว
แล้วเรื่องการใช้เครื่องบินรบล่ะคะเป็นยังไง
พิเศษสุดๆ เลยครับเรื่องนี้ เพราะนี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ที่กองทัพอากาศไทยของเราได้ใช้เครื่องบินขับไล่กริเพนในการรบจริง และมันก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการโจมตีที่แม่นยำ สื่อต่างประเทศอย่าง The Evangelist และช่อง YouTube ด้านการทหาร ก็ต่างรายงานข่าวนี้กันอย่างครึกโครม มันเป็นการประกาศให้โลกรู้เลยว่ากองทัพอากาศไทยไม่ได้มีดีแค่บินโชว์ แต่พร้อมรบและมีประสิทธิภาพสูงมากเมื่อถึงเวลาต้องใช้งานจริง ส่วนเรื่องอาวุธและยุทโธปกรณ์ที่เห็นในคลิป บอกเลยว่านี่คือจุดที่แสดงให้เห็นความแตกต่างอย่างฟ้ากับเหวระหว่างเรากับเขาเลย
ในคลิปเราเห็นทหารไทยใช้อาวุธอะไรบ้างคะ แล้วมันดีกว่าของเขมรเนี่ยนะ
ของทหารไทยเรา โดยเฉพาะหน่วยจู่โจมเรนเจอร์ที่เห็นในคลิปนี้จัดเต็ม ส่วนใหญ่เป็นอาวุธมาตรฐานตะวันตกที่ทันสมัยทั้งนั้น มีตั้งแต่ปืนเล็กสั้นเขา เอ วี ห้า ที่ติดกล้องเล็งอย่างดีของ Aimpoint ปืนกระบอก ไอ ดับเบิลยู ไอ Negev เอ็น จี ห้า และก็ปืนเล็กยาว ไอ ดับเบิลยู ไอ Tavor ไทย ยี่สิบเอ็ด ที่ติดกล้องลิเมตรโปรไลท์ เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ส่วนทหารราบทั่วไปก็ใช้ปืนตระกูล เอ็ม สิบหก รุ่นต่างๆ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นอาวุธที่เน้นความแม่นยำสูง ปรับเปลี่ยนอุปกรณ์เสริมได้ง่าย และเป็นมาตรฐานเดียวกับที่กองทัพชั้นนำของโลกอย่างอเมริกาเขาใช้กัน
แล้วอาวุธที่ทหารไทยเรายึดมาจากฝั่งเขมรล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห เหมือนของจากคนละยุคเลย จากข้อมูลที่กองทัพภาคที่สองเปิดเผยมา อาวุธที่ยึดได้บนภูมะเขือส่วนใหญ่ เป็นของเก่าจากยุคโซเวียตกับจีนทั้งนั้นเลย มีปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด หรือ อาร์ เก้าสิบ กระบอก ปืนกล อาร์ พี ดี สาม กระบอก เครื่องยิงจรวด อาร์ พี จี อีก สาม กระบอก คือเป็นอาวุธรุ่นเก่าที่เน้นความถึกทน ใช้งานง่าย แต่เรื่องความแม่นยำนี่สู้ของเราไม่ได้เลย ของเราเน้นยิงให้โดนเทียนัดแม่นๆ ส่วนของเขาเน้นยิงเยอะๆ
ถ้าเทียบกับกองทัพอเมริกาหรือกองทัพอื่น ๆ ในภูมิภาคนี้ อาวุธของเราถือว่าอยู่ในระดับไหนคะ
ถ้าเทียบกับอเมริกาตรงๆ ก็ต้องยอมรับว่าเขามีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ากว่าเราไปอีกขั้นหนึ่ง แต่ถ้าดูที่อาวุธประจำกายของหน่วยรบพิเศษเราแล้ว ถือว่าถ้าเทียบกับหน่วยรบพิเศษของหลายๆชาติเลย เราใช้อาวุธในระดับเดียวกับที่อิสราเอลหรือหน่วยรบพิเศษของยุโรปใช้กัน แต่ถ้าเทียบกับกองทัพอื่นๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี้ บอกได้เลยว่าเราเป็นเบอร์ต้นๆทั้งคุณภาพของอาวุธและความทันสมัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสนับสนุนทางอากาศที่เรามีทั้งเครื่องบิน เอฟ สิบหก และกริปเพนที่เพิ่งโชว์ผลงานไป ซึ่งประเทศเพื่อนบ้านเราส่วนใหญ่ไม่มีขีดความสามารถระดับนี้ มันคือความได้เปรียบที่ชัดเจนมากๆ มาต่อกันที่เรื่องการฝึกของหน่วยรบพิเศษเรนเจอร์ หรือที่เรารู้จักกันดีในนามเสือขับดาบ
ได้ยินว่าหลักสูตรนี้โหดหินมากๆค่ะ จนถึงขนาดเอาไปเทียบกับการฝึกเรนเจอร์ของสหรัฐอเมริกา
ใช่ครับ เข้มข้นชนิดที่ว่านรกบนดินเลยก็ว่าได้ จากข้อมูลของเว็บไซต์กองทัพสหรัฐเองเลย เขาบรรยายหลักสูตรของเราว่าเป็นการฝึกที่ไม่หยุดหย่อนตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบสอง วันเต็ม ผู้เข้ารับการฝึกเนี่ยแทบจะไม่ได้นอนกันเลย บางคืนได้นอนแค่ชั่วโมงเดียวหรือครึ่งชั่วโมงก็มี เพราะต้องเดินลาดตระเวนกันตลอด การฝึกจะแบ่งเป็นช่วงๆ ทั้งการรบในภูเขาในป่า ในที่ลุ่มน้ำ การรบทางทะเลและปิดท้ายด้วยการรบในเมือง คือฝึกครบทุกมิติเลย
แล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้หลักสูตรเสือขับดาบของเราแตกต่าง จนเป็นที่ยอมรับในระดับสากลคะ
มีสองเรื่องหลักๆเลยคืออย่างแรกหลักสูตรทั้งหมดสอนและสั่งการเป็นภาษาไทยเท่านั้นไม่มีล่ามไม่มีคนช่วยแปลใครจะมาฝึกต้องพูดไทยได้คล่องปรือเลยซึ่งมันก็เป็นบทพิสูจน์ที่ยอดเยี่ยมเลยเมื่อมีทหารหน่วยรบพิเศษกรีนเบเรของสหรัฐคนหนึ่งมาเข้ารับการฝึกกับเราแล้วเขาก็สำเร็จการศึกษาไปได้แถมยังได้รับรางวัลผู้สำเร็จการศึกษาดีอีกด้วยเขาบอกเองเลยว่าหลักสูตรนี้ทำให้เขาได้กลับไปสู่พื้นฐานของการเป็นทหารอย่างแท้จริง
สุดยอดไปเลยค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งล่ะคะ
อีกเรื่องนึงคือปรัชญาในการฝึกของไทยเรามันจะต่างจากของอเมริกาอย่างมากเลยคือในโรงเรียนเรนเจอร์ของสหรัฐถ้าใครบาดเจ็บหนักก็จะถูกคัดออกจากการฝึกทันทีแต่ที่โรงเรียนเสือขับดาบของเราครูฝึกจะสอนให้เพื่อนช่วยเพื่อนถ้าเพื่อนบาดเจ็บเราจะช่วยกันแบกเป้แบกสัมภาระของเพื่อนคนนั้นต่อไปอีกเป็นสัปดาห์สัปดาห์เพื่อให้จบหลักสูตรไปพร้อมกันมันเน้นความสำเร็จของทีมมากกว่าความล้มเหลวของคนคนเดียวซึ่งนี้สร้างความผูกพันที่เหนียวแน่นมากๆและนี่คือเหตุผลที่หลักสูตรของเรามีอัตราการสำเร็จการศึกษาสูงมากอย่างรุ่นที่มีกรีนเบเรมาฝึกมีคนเริ่มหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดคนจบออกมาได้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดคนเลยทีเดียว
โอ้ค่ะ ต่อมาคือเรื่องที่คลิปมันกลายเป็นไวรัล
มีแหล่งข่าวในกองทัพไทยของเราเนี่ยให้ข้อมูลกับสื่อต่างประเทศเลยว่าทหารเขมรจงใจข้ามมาในฝั่งไทยเพื่อจัดฉากการเผชิญหน้าเป้าหมายของเขาก็คือถ่ายคลิปวิดีโอเอาไปเผยแพร่ในโซเชียลมีเดียของบ้านเขามีรายงานว่าเขาจะใช้โทรศัพท์มือถือหลายๆเครื่องถ่ายจากหลายมุมแล้วก็ใช้คำพูดมายั่วยุให้ทหารเราโมโหเพื่อที่จะได้ภาพที่เราดูไม่ดีกลับไปจากนั้นก็เอาไปตัดต่อสร้างเรื่องราวให้ทหารเขมรดูแข็งกร้าวและเหนือกว่าเพื่อปลุกใจคนในชาติของเขา
แผนสูงมากและแผนมันสำเร็จไหมฮะ
พังไม่เป็นท่าเลยต่างหากแทนที่โลกจะได้เห็นภาพทหารไทยโดนข่มขู่และกลัวหัวหดเขากลับได้เห็นภาพทหารไทยของเราที่นิ่งสุขุมมีวินัยและที่สำคัญคือมียุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยความแตกต่างของอาวุธมันฟ้องออกมาในคลิปแล้วที่จุดกระแสให้ดังขึ้นไปอีกก็คือภาพของผู้กองหญิงของเราร้อยเอกหญิงปวิชยาวลีสุขสันต์หรือผู้กองอะตอมที่ยืนเผชิญหน้ากับทหารเขมรแบบไม่เกรงกลัวทำให้ชาวเน็ตไทยก็แห่ชื่นชมกันถล่มทลาย
ทหารไทยเราถือว่าใจนิ่งมากค่ะ
ใช่เลยครับส่วนการยึดภูมะเขือมีความหมายเชิงยุทธศาสตร์ต่อไทยเราอย่างไรเรื่องนี้สำคัญมากๆเพราะมันไม่ใช่แค่เนินเขาธรรมดาธรรมดาแต่ภูมะเขือเนี่ยมันเป็นพื้นที่สูงที่อยู่ห่างจากปราสาทพระวิหารแค่ สองจุดแปด กิโลเมตรเท่านั้น ใครก็ตามที่คุมพื้นที่สูงตรงนี้ได้จะได้เปรียบมหาศาลเลยเพราะมันสามารถมองเห็นการเคลื่อนไหวและเส้นทางส่งกำลังบำรุงของอีกฝ่ายได้ทั้งหมด ถ้าเขมรยึดภูมะเขือได้สำเร็จเขาสามารถใช้มันเป็นฐานยิงปืนใหญ่หรือจรวดเข้ามาถล่มพื้นที่ของไทยและรวมทั้งตัวปราสาทพระวิหารได้อย่างสบายๆเลยดังนั้นการที่เรายึดพื้นที่นี้กลับคืนมาได้มันจึงเป็นการตัดแขนตัดขาแผนการพวกเขมรและเป็นการปกป้องอธิปไตยของเราอย่างสมบูรณ์
เยี่ยมไปเลยค่ะ
ใช่ครับและอีกอย่างคือความขัดแย้งเรื่องเขตแดนตรงนี้มันมีมานานแล้วด้วยต้นตอของปัญหาก็คือการใช้แผนที่คนละฉบับกัน ฝ่ายเขมรยึดถือแผนที่ที่ฝรั่งเศสทำไว้ให้ตั้งแต่สมัยเป็นอาณานิคมในปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด ซึ่งเราไม่ยอมรับ การปะทะกันครั้งนี้ และการที่เราแสดงให้เห็นถึงความเด็ดขาดในการใช้กำลังทหารทั้งภาคพื้นดินและทางอากาศ มันคือการแสดงจุดยืนที่ชัดเจนของเรา ให้ประเทศเพื่อนบ้าน และมหาอำนาจในภูมิภาคได้เห็นว่าประเทศไทย พร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยของตัวเองอย่างเต็มที่ และเรามีขีดความสามารถพอที่จะทำแบบนั้นได้ มันเป็นการสร้างสมดุลทางอำนาจในภูมิภาคนี้ไปในตัว
แล้วกองทัพไทยเราได้รับแรงบันดาลใจด้านยุทธวิธีมาจากชาติไหนบ้างคะเนี่ย
ก็จะชาติไหนได้อะไรครับ ก็สหรัฐน่ะสิ คือเราเป็นพันธมิตรตามสนธิสัญญากันมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าสี่ และได้เป็นพันธมิตรหลักนอกนาโต้ตั้งแต่ปี สองพันสาม แล้ว คือความร่วมมือนี้มันไม่ได้อยู่แค่ในกระดาษ แต่มันแสดงออกผ่านการฝึกร่วมกันอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการฝึกโคบราโก ที่เป็นการฝึกซ้อมรบร่วมกันหลายชาติที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคนี้เลย
การฝึกร่วมกันบ่อยๆแบบนี้ มันก็ส่งผลต่อยุทธวิธีของทหารไทยเราได้อย่างดีเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ส่งผลโดยตรงเลยด้วย ยิ่งช่วงก่อนโควิดเนี่ยเรามีการฝึกร่วมกับสหรัฐมากกว่า สี่ร้อย ครั้งต่อปีนะ เรามีการแลกเปลี่ยนความรู้กันตลอดเวลา นายทหารของเราได้ไปเรียนในสถาบันการทหารของสหรัฐ ผ่านโครงการ ไอ เมด ในขณะที่นายทหารอเมริกันก็มาเรียนที่วิทยาลัยเสนาธิการทหารของเราเหมือนกัน แล้วเขาฝึกกันตั้งแต่การรบในป่า ไปจนถึงการเข้าเคลียร์พื้นที่ในอาคาร ยุทธวิธีต่างๆ ขั้นตอนการปฏิบัติการ การสื่อสารในสนามรบ แล้วไทยเราซึมซับมาตรฐานระดับโลกของอเมริกามาเต็มๆ ยังไม่นับรวมเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์อีกที่เราจัดซื้อจากสหรัฐเป็นมูลค่ากว่า สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งแสนล้านบาท ทั้งหมดนี้มันหล่อหลอมให้กองทัพไทยของเรา มีหลักนิยมและยุทธวิธีที่ทันสมัยทัดเทียมกับนานาชาติ
สุดยอดเลยค่ะ
สุดท้ายนี้ก็เรื่องภาพลักษณ์ใหม่ของกองทัพไทยต่อสายตานานาชาติ เพราะที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าภาพลักษณ์ของกองทัพไทยในสายตาชาวโลก มักจะถูกผูกโยงกับการเมืองในประเทศไทย แต่คลิปวิดีโอจากภูมะเขือได้เปลี่ยนมุมมองนั้นไปเลยครับ
แล้วมันส่งผลดีต่อความเชื่อมั่นและการทูตของเราบ้างไหมคะ
ส่งผลดีมากครับ เพราะในแง่ของพันธมิตรอย่างสหรัฐอเมริกา มันเป็นการแสดงให้เขาเห็นว่าการลงทุนให้ความช่วยเหลือด้านการฝึกและยุทโธปกรณ์กับเรานั้นไม่สูญเปล่า เราเป็นพันธมิตรที่มีความสามารถและไว้ใจได้ ส่วนในแง่ของประเทศเพื่อนบ้าน มันคือการแสดงศักยภาพให้เห็นว่าเรามีความพร้อมรบและมีความเด็ดขาด ใครที่คิดจะมารุกล้ำอธิปไตยของเราจะต้องเจอกับการตอบโต้ที่รุนแรงและมีประสิทธิภาพ ซึ่งมันช่วยเสริมสร้างอำนาจต่อรองทางการทูตของเราให้แข็งแกร่งขึ้น และยกระดับภาพลักษณ์ของกองทัพไทยให้